สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่กับกระเป๋าเดินทางมากมายนะครับคลิปวันนี้จะเป็นการรีวิวนะครับกระเป๋าเดินทางใบใหม่ของผมนะครับที่เพิ่งสั่งมาแต่ว่าจะไม่ได้เป็นการรีวิวเฉยๆนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ตั้งค่ารหัสกระเป๋าเดินทางในครั้งแรกนะครับที่เราได้กระเป๋ามาเราจะตั้งยังไงนะครับแต่ละรุ่นนะฮะแล้วจากในคลิปก่อนๆนะครับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องของการลืมรหัสกระเป๋าเดินทางนะครับไปดูคลิปเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านบนนะครับว่าวิธีการปลดล็อกรหัสเวลาลืมรหัสทำยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการสอนตั้งรหัสกระเป๋าเบื้องต้นนะครับผมมีอยู่สองรุ่นนะครับที่มันต่างกันก็เดี๋ยวจะมาโฟกัสเฉพาะสองรุ่นนี้นะครับยังไงก่อนติดตามรับชมคลิปนะครับวันนี้ก็ช่วยฝากกดติดตามช่องกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับในช่วงแรกนะครับผมจะมารีวิวกระเป๋าเดินทางนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นของ SWISHNAVY นะครับชื่อรุ่นเขาเนาะตัวนี้เป็นกระเป๋าสีเขียวนะครับเป็นแบบ Ultralight นะครับเบามากนะครับ แต่ว่าในความเบาเนี่ยผมว่ารู้สึกมันจะอ่อนๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับมันจะนิ่มๆนะกดลงไป ล้อเป็นแบบหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับล้อตรงนี้นะฮะหมุนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่จับดึงนะครับปรับสาม step นะครับ นี่นะครับ ซิปตัวของซิปเองเนี่ยมีซิปอยู่สอง step นะครับก็คือ ซิปชุดแรกจะเป็นซิปสำหรับเปิดกระเป๋าแยกออกจากกันนะครับส่วนซิปตัวที่สองนะครับฝั่งนี้นะฮะ เป็นตัวขยายกระเป๋านะครับเป็นการขยายทำให้กระเป๋ามันอ้วนขึ้นนะฮะ กระเป๋าใบนี้มีขนาดยี่สิบนิ้วนะครับสำหรับการลากขึ้นเครื่องแล้วก็ไว้ด้านบนที่นั่งนะครับก็ไซส์มันจะไม่เกินกับสายการบินทั่วไปนะครับที่เราใช้ใช้อยู่นะครับอ่ะมาดูด้านนอกก่อนนะครับด้านนอกโลโก้นะครับเป็นโลโก้สวิตเนาะตัวนี้เองจะเป็นรอนนะครับเป็นออกสีเขียวเหมือนเขียวทึมๆหน่อยนะครับด้านบนนะครับจะมีที่จับแบบนี้นะเพื่อนๆที่จับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับกรณีที่เราจะถือแบบแนวนอนแบบนี้นะครับก็สามารถจับได้ แล้วก็มีซิปตรงนี้ที่มี รหัสนะครับรหัสจะอยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวยังไงเรื่องของการตั้งรหัสเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะเรื่องของภาพรวมกระเป๋านะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ตรงนี้นะครับกระเป๋ารุ่นนี้ด้านในก็จะมีซับมาให้นะครับแล้วก็มีสายรัดนะครับที่เป็น สายยืดนะก็รัดสัมภาระ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของ ที่เก็บของจุกจิกนะครับแล้วก็มีห้องอีกห้องหนึ่งนะครับถ้ารูดซิปปิดก็คือ ตรงนี้คือปิดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไซส์สำหรับเดินทาง สองถึงสาม วันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าผู้ชายก็ได้หลายวันอยู่นะครับ อยู่ที่ชุดอีกที ส่วนตัวนะครับ เต็มสิบผมให้น่าจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด นะครับ ผมรู้สึกมันบางๆไงไม่รู้นะ แต่ยังไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับ อาจจะดีก็ได้ บางนี่เพราะว่าอาจจะเป็นรุ่นที่มันน้ำหนักเบานะครับ ถามว่าการมีน้ำหนักเบามีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือว่าเวลาเราโหลดขึ้นเครื่องนะครับ โดยส่วนใหญ่ จะประมาณ เจ็ด โลนะ ก็ถ้ากระเป๋าเราหนัก มันก็บวกน้ำหนักกับสัมภาระไปอีกนะครับ สัมภาระจริงๆก็จะไม่ถึงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า โลนะ ส่วนรุ่นนี้เดี๋ยวผมแนบสเปคไว้ข้างๆนะครับ ว่าตัวเขาหนักกี่โลอะไรยังไงนะครับ ซิปที่ขยายตัวกระเป๋านะฮะ กรณีที่เราไปแล้วกระเป๋าเราอ้วนขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะอ้วนขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ น่าจะ สองถึงสาม เซนนะครับ ส่วนของล้อนะครับ ค่อนข้างจะลื่นนะครับ หมุนมีล้อถึงสี่ล้อ ก็สะดวกนะครับ เวลาเข็นก็สามารถเข็นไปได้ทั้งแนวนี้ แล้วก็หมุนแนวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ด้านใต้นะครับ เป็นฐานรองนะครับ การตั้งค่ารหัสกระเป๋าเดินทางใบใหม่ของเรานะครับ ก็มาจากโรงงานเลยเขาจะตั้งเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับ ศูนย์ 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 หมดเลยนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับ มีวงล้ออยู่ สาม วงเหมือนเดิมนะครับ โดย standard ทั่วไปก็จะประมาณนี้นะ สังเกตยังไงว่าเขาตั้งเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราดึงที่ปลดสลักซิปตรงนี้ออก อันเนี้ยถือว่ากระเป๋า ปลดล็อกแล้วนะครับ กรณีที่เราจะต้องการตั้งนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เขามายังไงเราก็ตั้งอย่างนั้นนะครับ ดึงสลักไปนะครับ แล้วก็หมุนตั้งเป็น ห้าห้าห้า นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เขายอมให้เราดึง แล้วก็เป็นการตั้งแล้วเนี่ยครับ ดึงได้ปลดสลักได้นะครับ แล้วลองดึงไปหมุนไปเลขอื่นนะครับ นี่นะครับ มันจะล็อก อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าเรียบร้อยง่ายมากสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ ตั้งแบบนี้นะ ถามว่ามันมีข้อดีก็คือง่าย แต่ข้อเสียนะครับ ก็ ถ้าจะมีใครสักคนมาแกล้งเรานะครับ ดึงแล้วก็ไปเลื่อนเลข อันนี้ก็อาจจะทำให้เราเปิดกระเป๋าไม่ได้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เรารู้จุดอ่อนของรุ่นนี้แบบนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเปิดใช้งานเรียบร้อยก็แนะนำให้เคลียร์ เคลียร์ไปเป็นเลขอื่น เพื่อให้เขาไม่สามารถปลดล็อกหรือรีเซ็ตรหัสเราได้นะครับ รุ่นนี้เป็นแบบนี้นะสำหรับกระเป๋าเดินทางรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับ การปลดสลักเขาจะเป็นแบบนี้นะ ไปที่ Open เปิดได้ ส่วนการปลดสลักหรือว่าการแก้รหัสนะครับ นี่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ พลิกมาด้านในเขาจะมีที่ปลด สลักแบบนี้ นี่จะเป็นการปลดล็อกสลัก แล้วก็เราก็เลื่อนตัวเลขไปตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เป็นการตั้งรหัสใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าสลักอยู่ในสถานะฝั่งนี้ ถ้าพอใจแล้วปลดสลักลงมาก็ล็อก เหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำให้โยกฝั่งนี้ได้นะฮะ อันนี้คร่าวๆสั้นๆนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆ ตัวนี้นะครับก็ตั้งค่าเหมือนกับตัวสีเขียวเมื่อกี้นะครับ คล้ายๆกันเลย นี่นะครับปลดล็อกให้อยู่ในสถานะเปิดก่อนนะครับ แล้วก็กดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถตั้งค่าได้หมุนวงล้อได้นั่นเองนะครับ หมุนไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนไป นี่นะครับ ตอนนี้ผมหมุนไปที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ล็อก นี่นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย วิธีการปลดหรือว่าวิธีการตั้งจะคล้ายๆกับตัวเขียวเลยสำหรับการรีวิวเจ้ากระเป๋าใบเล็กใบนี้นะครับ ตัวสีเขียวนี้แล้วก็พร้อมกับการแนะนำวิธีการตั้งค่ารหัสที่เราทำกันไปนะครับ ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ ขอให้เอาไปใช้เที่ยวให้สนุกนะครับ ส่วนใบนี้ก็จะตั้งอีกแบบนะครับ เหมือนที่เราทำเมื่อกี้ แล้วก็มีแถมให้อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตั้งค่าเหมือนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบ ยี่สิบแปด นิ้วอย่างดีนะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็มีประกัน ห้า ปีนะครับ สำหรับวันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ